ที่มันก็ตอบยากเลยก็แบบว่ามันไม่ทราบเลยที่จริงได้คิดอะไรอยู่บางทีก็ให้ความหวังชอบมาเล่นอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังข้องใจ เธอไม่รักก็มีเขาหรือว่าฉันไม่ใช่ เรื่องเดียวที่อยากรู้ ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เธอจะมองฉันบ้างไหม ถ้าหากเราไม่เจอช้าไป ถ้าหากไม่ใช่เขาจะเป็นฉันได้ไหม หรือความจริงไม่ว่าอย่างไง เธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี ที่ทักไปหาทุกวันจะให้ฉันทำยังไงได้ แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีเขาอะไรอะไรมันคงจะง่ายนะก็แบบว่าตอบได้แม้ว่าเป็นที่ฉันหรือเขา ตอนนี้มันค้างคาก็แบบว่าฉันไม่อยากจะเดาเลยบางทีถ้าอยู่กับเขาก็คิดว่าทำไมไม่ใช่เราอะที่จริงก็รู้คำตอบ แต่ความจริงแล้วแม่งก็เศร้านะช่างแม่งไม่อยากจะเล่านะโซดาผสมกับเหล้านะถ้าเกิดคืนนี้ฉันเมาโทรไปหาทำไมต้องเดานะเธอคงจะอยู่กับเขาอะถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังข้องใจ เธอไม่รักก็มีเขาหรือว่าฉันไม่ใช่ เรื่องเดียวที่อยากรู้ถ้าเธอไม่ได้ เธอจะมองฉันบ้างไหม ถ้าหากเราไม่จะช้าไป ถ้าหากไม่ใช่เขาจะเป็นฉันได้ไหม หรือความจริงไม่ว่ายังไง เธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี Let's go. Yeah. Woo, woo. All right. Yeah. Let's go. One, two, three and to the four ถึงผมไม่ใช่ Snoop but I got my flow คงไม่เห็นผมอยู่ในคลับถ้าไม่ได้ดู my show ไม่ได้ cruising down the streets เพราะไม่มี six four ไม่ชอบเที่ยวกลางคืนอยู่แต่ในคอนโดนั่งอยู่บนโซฟาเล่นแต่ Nintendo ไว้ถ้าคุณไม่อยู่ด้วยอยากชวนคนดูนีโมแล้วเปิดแอร์เย็นๆแล้วชวนมาดู อยากจะได้อะไรก็แค่เธอน่ะบอกมา Anything you want ไม่ต้องเสียเวลา ถ้าไม่ว่าอะไรชวนเล่นฟีฟ่า My baby มีเธออยู่ด้วยกันมันก็คงจะดีโคตรอยากให้เราสนิทเหมือนสนิทกับลีโอเอ้ยก็คืนนี้มันหนาวไม่เอาอีกแล้ว 'Cause I need You right now.
อย่าเพิ่งไปไหนได้ไหมช่วยทำให้ฉันฟังดีถ้าหากคืนนี้เธอเองก็เหงาอยู่เหมือนกัน เรื่องอย่างนี้มันคงจะดีถ้าเธออยู่กับฉันจะกลับไปเหงาทำไมคนเดียว ฉันว่าเราควรอยู่ด้วยกัน ฉันว่าเราควรอยู่ด้วยกัน
Yeah, ไม่ได้อยากจะเซาซีแต่อยากให้เธออยู่ต่อไม่ทำอะไรเธอชัวร์ไม่ต้องกลัวพ่อดูหลอกมานอนดู Netflix with my big TV แล้วเอาแขนผมไปหนุนอุ่นมันกอดพิงก็แบบว่าว่างนะวันนี้ไม่มีแขกอย่าไปเชื่อใครที่ใครบอกว่าผมแสบเงินผมไม่หนาสัตว์นะไม่ไหวก็คงไม่แปลกถึงผมจะมีพุงแต่กระเป๋าว่ามีแดกอยากให้ถอดเสื้อออกไม่ต้องมีหลอกแบบว่าเธอน่ะเซ็กซี่ถ้าผมแทบเลือดออกนี่พูดจริงๆนะไม่ได้แค่เพื่อหยอกถอดไม่ออกเดี๋ยวผมถอดให้ฟัง
อย่าเพิ่งไปไหนได้ไหมช่วยทำให้ฉันฟังดีถ้าหากคืนนี้เธอเองก็เหงาอยู่เหมือนกัน ดึกดื่นอย่างนี้มันคงจะดีถ้าเธออยู่กับฉันจะกลับไปเหงาทำไมคนเดียว ฉันว่าเราควรอยู่ด้วยกัน
Yeah, alright.
อยู่กับฉันนานๆนะเธอ ก็คืนนี้มันช่างหนาวและเหงาเหลือเกิน ถ้าเธอกลัวให้กอดฉันไว้ I'll make love to you tonight ขอได้ไหม ได้ไหม
สวัสดีครับ Facebook Live Trader Trade Trader Talk นะครับกับพบกันอีกครั้งนะครับในเดือนที่ 6 นะครับ วันแรกของเดือนที่ 6 นะครับ ที่เรามาไลฟ์กันนะครับ วันนี้วันที่ 5 มิถุนายน 2567 นะครับ วันพุธ วันนี้เราขยับเวลานะครับมาช่วงก่อน 6 โมงนะครับ เริ่มประมาณสัก 5 โมง 20 นะครับ ถึง 5 โมงครึ่งโดยประมาณนะครับ ไลฟ์ของเรามีเป็นประจำนะครับที่หน้าเพจนะครับ ติดตามกันได้กด See First นะครับ แล้วก็ ขอช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์โพสต์เป็นสาธารณะนะครับ เป็นกำลังใจให้ Forex Trade Review ด้วยนะครับไลฟ์ของเรานะครับสนับสนุนโดยโบรกเกอร์ IUX นะครับโบรกเกอร์มาตรฐานสากลภายใต้ MISA FSA แล้วก็ FSCA นะครับผู้นำตลาดการซื้อขายด้วย spread ต่ำนะครับ welcome bonus 30 เหรียญ US ดอลลาร์สามารถนำไปใช้เริ่มต้นเทรดได้ทันทีนะครับมีบัญชี 4 เพศ Standard Standard Plus บัญชีรอบัญชีโปรนะครับสนใจข้อมูลเกี่ยวกับโบรกเกอร์ IUX นะครับคลิกที่ลิงก์ที่อยู่ในแคปชั่นของไลฟ์นี้ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอัปเดตทิศทางราคาทองคำกันนะครับ ก่อนที่จะไปช่วงตลาดหัวค่ำเนาะตลาดอเมริกานะครับ เรามาอัปเดตทิศทางแนวโน้มกันก่อนนะครับ ว่าโอกาสของการเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยมันน่าจะเป็นในลักษณะไหนนะครับ ก่อนที่จะไปดูทิศทางของ ทองคำนะครับเรามาดูเรื่องของตารางข่าวนิดนึงนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ในภาพรวมนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ this week นะครับขออนุญาตดู ข่าวนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเราไลฟ์เป็นวันแรกนะครับอาจจะดูตามมาตาเรือนิดนึงนะครับก่อนที่จะ ไป บุ่มบ่ามไปนะครับวันนี้วันพุธนะครับมี ADP Non Farm นะครับทุ่ม 15 นาทีนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับคาดการณ์ 173K นะครับนอกจากนั้นยังมี S&P Global Service PMI นะครับ ISM Non Manufacturing PMI ตอน 3 ทุ่มนะครับแล้วก็ Non Manufacturing Price นะครับในตอน 3 ทุ่มเช่นเดียวกันนะครับแคนาดามีอัตราดอกเบี้ยนะครับ 2 ทุ่ม 45 คาดการณ์นะครับปรับลดดอกเบี้ยนะครับจากเดิมเนี่ย 5 นะครับครั้งนี้ครับคาดการณ์ว่าแคนาดาจะปรับลดดอกเบี้ยลงนะครับเชิงนโยบายเนี่ย 0.25% นะครับพรุ่งนี้นะครับมีอัตราดอกเบี้ยของยูโรโซนนะครับ ECB Interest Rate Decision นะครับ 4.25 รวมถึง Deposit Facility Rate นะครับ 3.75% ก็คาดการณ์นะครับปรับลด 0.25 เช่นเดียวกันนะครับเราจะเห็นธีมนะครับการ แนวทางการลงทุนนะครับนโยบายเนี่ยนะครับเขาคาดการณ์ว่าทางธนาคารของแต่ละ ของประเทศหลักๆนะครับเช่นแคนาดาคาดการณ์ปรับลดดอกเบี้ยนะครับยูโรโซนคาดการณ์ปรับลดดอกเบี้ยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้นะครับอาจจะส่ง จะบอกว่าถ้าสมมุตินะครับ2แบงค์นี้นะครับยูโรเองนะครับหรือว่าแคนาดาเองเนี่ยปรับลดตามการคาดการณ์ได้จริงๆนะครับมีความเป็นไปได้ว่าในเดือน July นะครับ July ก็คือกรกฎาคมเดือนหน้านี้นะครับเฟดอาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยไหมนะครับจากที่เขาบอกว่าจะปรับลดมานานแล้วนะครับผ่านมาครึ่งปีมีความเป็นไปได้นะครับสวัสดีครับคุณรัชนิตานะครับคุณนโมครับสวัสดีครับขอแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ วันพฤหัสนะครับยังมี Initial Jobless Claim ของสหรัฐนะครับในตอนทุ่มครึ่งคาดการณ์ 215,000 อัตรามันก็จะมีตัว Continuing Jobless Claim ด้วยนะครับส่วนวันศุกร์นะครับวันศุกร์นี้นะครับวันศุกร์แรกของเดือนนะครับเทศกาลประจำเดือนเลยนะครับก็จะมี Non Farm นะครับ Non Farm Payroll Unemployment Rate และรวมถึง Average Hourly Earning นะครับเดี๋ยววันศุกร์นี้นะครับเรามาลุ้นกันนะครับอาจจะ ไลฟ์ในช่วงก่อนนะครับอาจจะช่วงบ่ายนะครับหรือว่าช่วงเย็นๆนะครับไม่ต้องรอจนถึงทุ่มครึ่งก็ได้นะครับเพื่อว่าเราจะได้มีการเตรียมตัววางแผนเตรียมการอะไรต่างๆนะครับโอเคนะครับนั่นคือในส่วนของข่าวจากตัว investing.com นะครับตารางข่าวส่วนวันนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับวันนี้ก็จะเป็น ADP Non Farm นะครับ เรามาดูอัปเดตเรื่องของทิศทางราคาทองคำก่อนนะครับ มาสักทีนะครับกราฟ <laughs> สักครู่นะครับรอชาร์ตนิดหนึ่งนะครับราคาทองคำนะครับให้สรุปตอนนี้นะครับสั้นๆนะครับก็คือเมื่อวานนี้นะครับผม bias ส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าราคาเนี่ยมันน่าจะหลังจากที่มันลงมาแบบนี้นะครับ sideway down น่าจะขึ้นได้นะครับสรุปว่าราคาไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ในลักษณะของหน้างานจริงๆนะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับผมมั่นใจว่ามีคนได้เทรดนะครับเรื่องของการโครงสร้าง price pattern พฤติกรรมราคานะครับที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับน่าสนใจนะครับเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับเราไปดูนะครับกรอบเวลารายเดือนนะครับวันนี้นะครับ <coughs> เราไม่ได้มีวิเคราะห์นะครับเรามาดูรายเดือนก่อนรายเดือนนะครับภาพใหญ่ภาพกว้างนะครับเราไปแบบสั้นๆแล้วกันนะครับอยู่ในเทรน ขาขึ้นนะครับราคาเนี่ยมีการ break range ตรงนี้นะครับช่วง 2070 ขึ้นมานะครับแต่ว่าหลังจากเบรกได้อย่างรุนแรงเมื่อเดือนมีนานะครับเมษาพฤษภาแรงหมดนะครับมิถุนายนนี้ก็คาดว่าแรงจะหมดต่อไปนะครับคาดการณ์นะครับว่าราคาทองคำน่าจะอยู่ในกรอบสีแดงๆนะครับอาจจะไต่ๆขึ้นไปนะครับอาจจะมีไส้เทียนที่สูงกว่าเดิมนะครับ2450นะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะเป็นลักษณะของ ทีได้นะครับหรือว่า triple tap ที่เกิดขึ้นในกรอบเวลาราย สัปดาห์นะครับหรือว่ารายวันนะครับแล้วน่าจะมีการปรับย่อลงนะครับมันก็ คาดการณ์นะครับมันอาจจะขึ้นนะครับแล้วสุดท้ายก็จะย่อลงมาประมาณนี้นะครับอยู่ในกรอบการเคลื่อนที่ของมันนะครับนั่นคือกรอบเวลารายเดือนนะครับเป็นเทรนขึ้นนะครับเทรนกรอบรายเดือนไม่ดีแล้วนะครับเทรนกรอบรายเดือนไม่ดีแล้วนะครับวิธีดูว่าเทรนมันไม่ดีแล้วนะครับมันดูยังไงคำว่าไม่ดีหมายความว่าณปัจจุบันมันยังอยู่ในเทรนนั้นอยู่นะครับเพียงแต่ว่าโมเมนตัมนะครับกระแสนะครับ เทรนนะครับ กระแสต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับคุณตายนะครับสวัสดีครับคุณสมมาตรนะครับ คือราคานะครับมันห่างออกมาจากตัว upper band นะครับ upper band กรอบเวลารายเดือนของเราอยู่ประมาณ2417นะครับแต่ว่าราคาปัจจุบันเนี่ย2331ห่างกันเกือบ100เหรียญนะครับก็โมเมนตัมลดน้อยลงนะครับมีโอกาสปรับย่อมานะครับมา test จุดต่างๆนะครับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับรายเดือนเนี่ยก็อยู่ประมาณ 2,050 นะครับตรงนั้นมี demand zone ในกรอบเวลารายเดือนด้วยนะครับ ไอ้แถวๆนู้นนะครับมันอาจจะเป็นแนวการ buy นะครับในระยะยาวนะครับถ้าราคานะครับสุดท้ายเนี่ยมันมีการกลับลงมาได้ลึกๆนะครับแถวๆนี้นะครับ 2,060 2,070 2,050 เราก็คงเป็นแนวทางการลงทุนที่เราจะ buy นะครับก็ลงก็คือการ break and retest ต่อนะครับแต่ว่า ตอนนี้นะครับมันยังไม่ได้ไปครับยังอยู่นะครับคาดการณ์ว่าจะยังอยู่ในชุดแดงๆตรงนี้นะครับชุดแดงเนี่ยก็ ไม่ได้หมายความว่าราคาการขึ้นรอบนี้นะครับ 2450 จะจบแล้วนะครับ แต่ว่าการขึ้นไปทำ high ที่สูงกว่า 2450 ในรอบนี้นะครับ มีความเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วในกรอบรายเดือนมันน่าจะปิดย่อกลับลงมาเป็นไส้เทียนยาวๆ เหมือนเดือน เมษายนนะครับ เหมือนเดือนพฤษภาคมก่อนหน้านี้นะครับ สวัสดีครับคุณอารมณ์ไรนะครับ สวัสดีนะครับ โอเคนะครับ เราไปดูกรอบเวลาที่เล็กลงนะครับ เราใช้ Top Down Analysis นะครับ Top Down Analysis นะครับ ก็กรอบเวลารายสัปดาห์เนี่ยนะครับ ถ้าตามผมท่านก็จะทราบว่าราคามันขึ้นมาทำเป็นตัว M นะครับ ผม พยายามพูดให้ฟังหลาย ๆ ครั้งนะครับ การสังเกตพฤติกรรมราคา การเกิดตัว M นะครับ มันก็เกิดการ เกิด bearish divergence นะครับ ในกรอบเวลารายสัปดาห์แบบนี้นะครับ การขัดแย้งกันของ oscillator นะครับ ผมใช้ RSI นะครับ Relative Strength Index กับพฤติกรรมราคานะครับ หลังจากนั้นก็กลับตัวลงนะครับ กลับมาอยู่นะครับ ไอที่มันขึ้นไปนะครับ จุดที่เป็นสัญลักษณ์ห้ามเข้านะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็น false นะครับ ไม่สามารถเบรกและยืนได้นะครับ มันมีการเบรกขึ้นไปจริงๆนะครับ ในแท่งของวันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคมนะครับ แต่ว่าในสัปดาห์เนี่ย สัปดาห์ถัดมาเนี่ยนะครับ สัปดาห์ของวันจันทร์ที่ 20 นะครับ เป็นลักษณะของ fakey หรือว่า fake out นะครับ ก็คือเหมือนเบรกหลอกสุดท้ายตกลงครับ สัปดาห์ที่แล้วยังคงพักตัวในกรอบสั้นๆนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้ก็ยังพักตัวในกรอบสั้นๆ เช่นเดียวกันนะครับ พฤติกรรมราคาโดยรวมนะครับกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ เราเห็นนะครับ หรือว่าเราคาดการณ์การเคลื่อนที่นะครับ เรื่องของโมเมนตัมเนี่ยเห็นมานานแล้วแหละนะครับ ตั้งแต่ช่วงราคาออกห่างจากตัว upper band ตรงนี้นะครับ ย่อมา test แนวรับต้านเดิมนะครับ support resistance flip นะครับไอ้ตรงนี้นะครับ ก็คือจุดที่มันเกิดการ break out ไปนะครับ แล้วก็กลับมา test นะครับในระดับราคาประมาณ 2,080 แล้วก็ขึ้นไปต่อไปสร้าง new high นะครับ แต่ว่าใช้เวลา 5-6 สัปดาห์สุดท้ายนะครับ ก็เกิด bearish divergence แล้วก็ย่อกลับลงมานะครับ การย่อกลับลงมานะครับ แน่นอนว่ามันยังมีแนวรับอยู่นะครับไอแนวรับไอโซนสีฟ้าๆนะครับเขียวฟ้าอมฟ้าน้ำทะเลอะไรเนี่ยแหละนะครับ ก็ยังเป็นแนวรับนะครับ ยังไม่หลุดกลับเข้ามาอยู่ใน channel เดิมนะครับ เส้นค่าเฉลี่ย 20 สัปดาห์นะครับ อยู่ประมาณ 2250 โดยประมาณนะครับ เส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่า least resistance นะครับ ราคามีโอกาสลงมาได้นะครับ แต่ว่าลงมาแล้วสุดท้ายมันอาจจะยืดต่อไปตามลักษณะของเทรนก็ได้นะครับ แต่ว่า จริงๆ ก่อนจะลงโครงสร้างไม่ค่อยดีนะครับ สมมุติว่ามันเกิดการ break out นะครับ กลับเข้ามาเทรดอยู่ใน channel เดิมเนี่ยนะครับ ผมว่าแนวทางหลักมันน่าจะเป็นการ เด้ง sell มากกว่านะครับ เพราะว่าโครงสร้างมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆ double top ก่อนที่จะกลับตัวลงมานะครับ ตอนนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่ายังอยู่ใน ยังอยู่เหนือแนวต้านนะครับ support resistance flip ตัวนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เรายังถือว่าราคานะครับยังอยู่ในชุดของขาขึ้นนะครับกับเวลารายสัปดาห์เนี่ยนะครับยังอยู่ในชุดขาขึ้นแต่ว่าโมเมนตัมไม่ดีนะครับทำไมบอกว่าเป็นขาขึ้นนะครับ ก็ผมใช้ตัวเส้นค่าเฉลี่ย SMA นะครับหรือว่า EMA 20 ครับเป็นตัวกรองเทรนระยะสั้นเลยนะครับ ตัวแรกก็คือตัว slow moving average นะครับ ตัวนี้นะครับถ้ามันยังยืนอยู่เหนือตรงนั้นนะครับ เราก็ยัง มองว่าราคามันยังเปลี่ยนเทรนขึ้นอยู่นะครับ ราคายังอยู่เหนือเส้น EMA อยู่นะครับ ไปดูนะครับ ไปดูกรอบเวลารายวันบ้างนะครับ กรอบเวลารายวันนะครับ มีอะไรบ้างตอนนี้นะครับกรอบเวลารายวันก็ พิจารณาชุดล่าสุดเลยแล้วกันนะครับ ชุดการเคลื่อนที่ล่าสุดไม่ใช่ก่อนที่จะไปชุดการเคลื่อนที่ล่าสุดนะครับ ราคาเนี่ยมันเกิดการแรลลี่ขึ้นมาใน up trend แบบนี้นะครับ แล้วก็ย่อนะครับมาติดเส้นปะตรงนี้ยืดไปติดเส้นปะนะครับ ไอตอนที่มันขึ้นไปทำ high นะครับ ชุดของ 3-4 แท่งเทียนบริเวณสีส้มเนี่ยครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่า fake out หรือว่า fakey นะครับ เดิมนะครับ ราคามันขึ้นมาติดตรงนี้แล้วก็กลับตัวลงครับ เป็น engulfing นะครับ แล้วก็มีการพยายามเบรกอีกทีนะครับ วันที่ 17 พฤษภาคมนะครับ 3-4 แท่งเทียนสุดท้ายนะครับ กลับมาอยู่ภายใต้เส้นแดง และหลังจากนั้นนะครับ มันก็คือการเคลื่อนที่แบบ sideway down นะครับ ลงนะครับซิกแซกลงซิกแซกลงแบบนี้นะครับ โครงสร้างไม่ถึงกับเป็นตัว falling wedge นะครับ ไอตัว falling wedge เนี่ยหมายความว่าถ้ามันลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวแนวรับต้านมันบีบเข้าหากันแบบนี้นะครับ ถ้ามันเป็น falling wedge แบบนี้นะครับ โอกาสเนี่ยมันจะกระดกขึ้นทางด้านบนมีค่อนข้างเยอะนะครับ สวัสดีครับคุณ มาคุณผมอ่านไม่ออกคุณมางหรือว่าคุณบางนะครับ แสงมะหมี่อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนบ้านเรานะครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณที่ทักทายเข้ามานะครับ ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์โพสต์เป็นสาธารณะนะครับ เป็นกำลังใจให้ Forex Trade Review ด้วยนะครับ ก็มันไม่ใช่ตัว falling wedge นะครับ ถ้า falling wedge มีโอกาสกระโดดขึ้นได้สูงนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับ สิ่งที่มันเคลื่อนที่อยู่นะครับ มันจะเป็นในลักษณะของการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ drop ลงมานะครับ แล้วก็มาเกิด price compression ในรูปของ channel ตรงนี้ ไอ้ channel เนี้ยนะครับเบรกขึ้นข้างบนก็ได้นะครับ หรือว่าเบรกข้างลงข้างล่างต่อก็ได้นะครับ มันไม่แน่ไม่นอนนะครับ ความน่าจะเป็นมันจะน้อยกว่าการเคลื่อนที่แบบ falling wedge นะครับ ซึ่งไอตอนการเคลื่อนที่ปัจจุบันนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะของ channel นะครับ หรือว่าแนวรับต้านที่ขนานกันไปนะครับ โอกาสไปได้ทั้งสองหน้านะครับ กรอบเวลารายวันนะครับ ตอนนี้ก็เทรดต่ำกว่า ตัว BB นะครับ BB Middle Band นะครับอยู่ในระดับราคาประมาณ 2360 นะครับแล้วก็ตัว EMA เนี่ยนะครับ โดยรวมนะครับณตอนนี้ราคาเนี่ยมันถูกบีบอัดนะครับอยู่ภายใต้เส้น EMA 2 เส้นนะครับ EMA 20 นะครับอยู่ประมาณ 2345 นะครับตรงนี้นะครับ นี่คือเส้น EMA 20 นะครับ Fast Moving Average นะครับส่วน EMA 50 เส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ขยายหนานิดนึงนะครับให้เราดูไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้แหละนะครับที่เรียกว่าการ consolidation หรือว่า price compression นะครับการบีบอัด compress ก็คือการบีบนะครับมันถูกบีบด้วยเส้น EMA 2 เส้นระหว่าง การค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่เร็วนะครับ EMA 20 กับค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ในระดับกลางนะครับ EMA 50 อยู่ประมาณ 2310 2311 นะครับก็ถ้าในลักษณะของแบบนี้นะครับ ถ้าในลักษณะของการลงทุนนะครับเราก็รอการนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะรอการ break out นะครับถ้ามัน break EMA เส้นสีเขียวขึ้นไปยืนได้นะครับย่อเราก็จะ resume เป็นเทรนต่ออาจจะเกิดเป็น T ได้นะครับได้ที่ 1 ก็คือ 2 3 อะไรล่ะแถวแถวนี้นะครับผมเอาเป็น อันนี้พูดถึงความน่าจะเป็นนะครับอาจเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ2 2 4 3 1 นะครับได้ที่2นะครับ2450ได้ที่3อาจจะสูงกว่านั้นนิดนึงนะครับไป2460แล้วค่อยลงลึกๆลงยาวๆนะครับแล้วก็เกิดการ break out ตัว support ตรงนี้ลงมานะครับลงมาลึกๆแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวรอให้มันขึ้นไปก่อนนะครับค่อยว่ากันนะครับอันนี้แค่พูดถึงโอกาสความน่าจะเป็นนะครับที่เป็นไปได้นะครับแต่ว่าพฤติกรรมราคาเนี่ยมันยังไม่ได้กระดกขึ้นนะครับยังอยู่ในชุดของการ compression นะครับระหว่าง EMA 2 เส้นอยู่นะครับ โอเคนะครับทีนี้เราไปดูก่อนเวลา4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็เราก็จะเห็นไอ้ชุดโครงสร้างตรงนี้นะครับที่ผมวาดไว้เมื่อเช้านะครับราคาเนี่ยสุดท้ายนะครับเมื่อวานนี้นะครับขึ้นไป test อันนี้ผมซ่อนก่อนแล้วกันนะ มันขึ้นไป test แต่แถวนี้นะครับเป็นรับต้านเดิมนะครับรับต้านที่บอกว่า sub channel เส้นประตรงนี้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันขึ้นไปไม่ผ่านนะครับเป็นลักษณะของไปสร้างโซนตรงนี้นะครับการกระจายของติดเส้นแดงแล้วก็ drop ลงมานะครับสุดท้ายมาอยู่ในกรอบของ channel เหมือนเดิมนะครับเด้งระหว่างรับต้านตรงนี้นะครับรับต้านตรงนี้นะครับรับนะครับรับตรงนี้ต้านตรงนี้นะครับไอตอนที่มันก่อนจะกลับตัวนี้แหละนะครับถ้าเราดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับก็คือตัวแนวต้านเส้นแดงตรงนี้นะครับซึ่งตีไว้นานแล้วนะครับซึ่งราคามันหลุดมาเมื่อวันช่วงประมาณสัก 29-30 นะครับกลับขึ้นไปยืนหลุดมานะครับมันก็จะเป็นจากเดิมนะครับอันนี้เราก็เรียกว่า diagonal support resistance flip นะครับ diagonal ก็คือแนวเฉียงเฉียงนะครับเส้นทะแยงมุมนะครับ diag จริงๆไม่ต้องจำมันก็ได้นะครับไอ้ ผมเรียกให้มันยาก Support ครับ ใครรู้แล้วก็รอนิดนึงนะครับผมอันนี้โน้ตให้ตัวเอง flip นะครับ มันก็ทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะครับตัวนี้นะครับเมื่อวานก็ขึ้นไปชนนะครับแล้วก็ไม่ผ่านนะครับเกิดในกรอบเวลา1ชั่วโมงเนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นลักษณะของ triple top นะครับหรือว่าเป็น head and shoulder ในโซนนี้นะครับโดยที่ neckline เนี่ยมันอยู่ประมาณ 2 3 4 5 นะครับก็ ทะลุลงมานะครับในโครงสร้างนี้นะครับทีนี้ดูภาพรวมๆนะครับ BB เนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะของเป็น sideway แบบนี้นะครับออกจะเป็น sideway down นิดนึงนะครับตามเส้นเทรนที่มันกดลงนะครับแต่ว่า BB ก็ ราคาวิ่งผ่านนะครับ cross ตัว BB middle band ไปมานะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับที่ราคามันวิ่งผ่าน BB middle band ไปมานะครับเราก็จะไม่ใช้เรื่องของตัว EMA นะครับหรือว่า SMA 20 มาเป็นตัวกรองเทรนนะครับเราจะพิจารณาจุดหลักๆนะครับก็คือเรื่องของรับต้านของ ตัว Channel นี้นะครับก็คือถ้าจะเทรดเนี่ยก็ต้องเน้นเทรดในกรอบตรงนี้นะครับ safe ที่สุดนะครับในช่วงที่ราคามันอยู่ ในตัวกรอบตัวนี้นะครับบางทีมันก็ขึ้นไม่สุดนะครับหรือว่าบางทีมันก็ลงไม่สุดนะครับเราก็ จะเรียกว่ามันเป็นช่วงที่มันเทรดยากก็ยากแหละหรือว่าง่ายก็ง่ายนะครับคำว่าง่ายก็คือราคาชนกรอบปุ๊บเรารอ short นะครับราคาชนด้านล่างนะครับเรารอ buy อะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าบางทีอ่ะอย่างเมื่อวานนะครับขึ้นไม่ถึงนะครับไปติดเส้นแดงก่อนแล้วก็ไหลลงนะครับ เรื่องของ EMA นะครับ ช่วงนี้นะครับเส้น EMA มันก็จะดูเหมือนกับว่าใช้ได้ดีนิดนึงนะครับจะมีบางท่านก็บอกว่ามันดูดีจังนะครับเส้น EMA เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับก็คือในช่วงที่มัน ใช้ได้ดีนะครับเราก็จะเห็นว่าราคาขึ้นชน test ไม่ผ่านนะครับขึ้นชน test ไม่ผ่านเมื่อวานก็ขึ้นชน test ไม่ผ่านแต่ว่าณตอนนี้นะครับ EMA เนี่ยเส้นสีน้ำเงินมันตัดเส้น สีส้มลงมานะครับก็โดยรวมนะครับมันก็ยังคลุมเครืออยู่นะครับราคาวิ่งผ่านเส้น EMA นะครับไปดูกรอบเวลา1ชั่วโมงดีกว่า1ชั่วโมงเนี่ยน่าจะ ให้อะไรที่มากกว่านี้ได้นะครับ คือถ้าราคาเนี่ยสุดท้ายนะครับตอนนี้มันปัจจุบันนี้มันพักตัวบริเวณเส้นกลางของตัว Channel นะครับมันเป็นไปได้ทั้ง2แบบนะครับก็คือเคลื่อนที่ต่อ sideway down ขึ้น sideway up ขึ้นไปนะครับชนแนวต้านไหลกลับลงมาอีกนะครับหรืออาจจะขึ้นไปไม่ถึงนะครับไม่สุดไปแถว2 2 3 4 5นะครับสุดท้ายกลับมาหาแนวรับอีกครับต่ำกว่า low เดิมอะไรแบบนั้นนะครับเป็นไปได้ทุกอย่างเลยนะครับก็ วิธีที่ดีที่สุดนะครับสำหรับการเทรดแบบนี้ก็คือนั่งทับมือนะครับ แล้วก็รอให้มันเกิดการ break out ทางใดทางหนึ่งนะครับเบรกตัวทางด้านบนนะครับ สมมุติว่ามันเบรกได้นะครับ ย่อมาแล้วก็ follow buy ไปนะครับ อาจจะไปออกที่แนวตัวจุดที่มัน drop ลงมานะครับ จุดนี้นะครับ ราคาเนี่ยเราเห็นเลยว่าราคามัน drop ชัดเจนนะครับ จากเดิมขึ้นพักยืดนะครับ ลงมาตรงนี้แล้วก็ไหลนะครับ แถวช่วงราคาประมาณ 2382 เนี่ยนะครับ สมมุติว่าราคามันขึ้นไปนะครับ มีแนวโน้มว่าราคาเนี่ยจะมีการ retracement กลับลงค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติว่านะครับเรา buy มาจากข้างล่างนะแล้วราคามันขึ้นไป 2382 จริงๆนะครับ ช่วงโซน 2380 เนี่ยก็ควรจะใช้เป็นโซนที่ take profit นะครับ หรือว่า exit ออกมานะครับ แบ่งปิดทำกำไร ส่วนหนึ่งออกมาก่อนนะครับ หรือในกรณีที่ราคาเนี่ยมันเกิดการ break out ลงทางด้านล่างนะครับ ทีนี้มันก็จะน่าจะลงมาหาช่วง demand zone นะครับ ช่วงนี้นะครับ แถวแถว ในระดับราคาประมาณ 2284 ลงมาถึง 2265 แบบนั้นนะครับ ถ้ามันเกิด break down ลงนะครับ ก็เป็น strategy การ break and retest เช่นเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับมันขึ้นกับการควบคุมความเสี่ยงนะครับ บางทีเราเกิดการ break out บางทีมันไม่ test ก็มีนะครับ ขึ้นยาวเลยนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องระวังนิดนึงนะครับ ใช้การควบคุมความเสี่ยงอย่างค่อนข้าง ดีหน่อยนะครับ ไปดูกรอบ 1H ก่อนนะครับว่ามันณตอนนี้เป็นยังไงนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ มันไปทำที่ผมบอกนะครับบริเวณเส้นแดงตัวนี้นะครับ มันเป็น support resistance นะครับ ราคามันหลุด channel มานะครับ sub channel ของ เทรนขาขึ้นของกรอบรายวันล่าสุดนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของ triple top นะครับ neckline อยู่ประมาณ 2 3 4 5 นะครับ ผมก็วันนี้ผมก็ตั้งเตือนไว้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นสวิงสั้นหน่อย แต่ว่าการขึ้นนะครับณตอนนี้กรอบ 1H มันก็มีทรงของมันนะครับ เป็นกรอบสะสมแรงประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าราคามันขึ้นไปเนี่ย 2 3 4 5 นะครับ เราก็จะต้อง short โดยที่ดูตาม้าตาเรือเช่นกันนะครับ เพราะว่าราคามันเป็นมีทรงของมันนะครับ มันก็จะได้ระยะสั้นๆนะครับ ประมาณ 10 เหรียญจริงๆก็น้อยนะครับกรอบ 1H เนี่ยในกรอบนี้ก็จริงๆเสี่ยงเลยนะครับ เพราะว่า ผมก็ยังไม่แนะนำแหละช่วงนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรมันนะครับ แต่ว่าโดยรวมนะครับในกรอบ 1 ชั่วโมงเนี่ยผมมองกรอบ 4S นะครับ หรือว่าโครงสร้างปัจจุบันเนี่ยนะครับ แม้ว่ามัน จะมีโอกาสเคลื่อนที่ไปได้ทั้ง 2 ทางนะครับ กระดกขึ้นนะครับ หรือว่าเบรกลงนะครับ ผมยังมองว่าราคามันน่าจะเกิดการ กลับขึ้นมานะครับ อย่างน้อยๆช่วง supply zone 6070 ได้นะครับ หรือว่าเกิด retracement ขึ้นไปในระดับ 2380 นะครับ ผมก็ยังเชียร์ในทิศทางขานี้อยู่นะครับ โอเคนะครับทองคำก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็อาจจะต้องรอดูความชัดเจนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับพฤติกรรมราคาแบบนี้นะครับบางทีการไม่เทรดเนี่ยก็น่าจะดีกว่านะครับสุดท้ายยังไงเนี่ยเงินการที่เราไม่เทรดนะครับเงินตัวพอร์ตการลงทุนของเรานะมันก็ยังเท่าทุนเท่าเดิมนะครับหรือเราอาจจะไปหาสินทรัพย์อื่นนะครับเช่นค่าเงินนะครับหรือว่าพวกคริปโตดัชนีอะไรต่างๆนะครับที่เรื่องของเทรนด์มันดูชัดเจนนะครับหา way ในการเทรดได้ง่ายนะครับอันนั้นก็ น่าจะดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงนะครับวันพรุ่งนี้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นช่วงเช้านะครับแล้วก็ไลฟ์ในช่วงบ่ายนะครับ ไลฟ์ช่วงบ่ายหรือเย็นเนี่ยเรามาอัปเดตกันกับพฤติกรรมราคานะครับช่วงเช้าจะมาวิเคราะห์ให้นะครับว่า กว่าจากจุดนี้นะครับประมาณเกือบ 6 โมงเย็นเนี่ยนะครับไปถึงประมาณ 8-9 โมงเช้านะครับพฤติกรรมราคาแนวโน้มในการเทรดน่าจะเลือกทางไหนที่จะเหมาะสมกว่านะครับราคาอาจจะเกิดการ breakout ก่อนก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะสะสมแรงอยู่ภายใต้ตัว Channel สีฟ้าๆต่อไปเช่นเดิมนะครับ โอเคนะครับวันนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่เป็นกำลังใจให้นะครับ สุดท้ายนะครับขออนุญาตนะครับแนะนำผู้สนับสนุนของเรานะครับโบรกเกอร์ IUX นะครับ IUX นะครับมันเกิดมาจากคำว่า innovation นะครับหรือว่านวัตกรรมนะครับ understanding ก็คือเข้าใจลูกค้านะครับเข้าใจเทรดเดอร์ว่าต้องการอะไรนะครับเราต้องการอะไรนะครับ spread ต่ำนะครับฝากถอนเร็วนะครับมีโบนัสนะครับใช้แล้ว rate ได้สูงนะครับ ฟรี swap ไม่มีค่าคอมมิชชั่นเนี่ยแหละครับคำว่า understand นะครับที่ IUX มีให้นะครับเรื่องของประสบการณ์นะครับประสบการณ์ที่อยู่ในตลาดมา ยาวนานนะครับ7ปี8ปีนะครับแล้วก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ3หน่วยงานนะครับมีบัญชี4ประเภทนะครับ Standard Standard Plus บัญชีรอบัญชีโปรนะครับไปเปรียบเทียบประเภทบัญชีที่เหมาะสมกับสไตล์นะครับแล้วก็เรื่องของเงินทุนการลงทุนของเรานะครับ ได้รับคะแนนความเชื่อมั่นจาก Trustpilot Trust Finance แล้วก็ WikiFX นะครับไปตรวจสอบกันได้ที่เว็บไซต์เหล่านี้ได้เลยนะครับ ฟรี swap นะครับแล้วก็ฟรีค่าคอมมิชชั่นนะครับอย่างคืนวันพุธนะครับ swap ฟรีนะครับเราเลือกประเภทบัญชีนะครับมันจะมีประเภทบัญชีที่ swap ฟรีนะครับแต่ว่าในบัญชีทั้ง4ประเภทนั้นนะครับมันจะมีบางประเภทนะครับที่ยังมีค่า swap อยู่นะครับเราก็ไปเปรียบเทียบนะครับผมแนะนำให้ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับแล้วก็ประเภทบัญชี Standard Standard Plus นะครับเงินฝากเริ่มต้นเพียง10เหรียญ US ดอลลาร์นะครับ360 บาทเท่านั้นนะครับก็สามารถเริ่มต้นเทรดได้ทันทีนะครับนอกจากนั้นนะครับถ้าท่านเป็นท่านที่ยังไม่เคยเปิดบัญชีนะครับเป็นลูกค้าใหม่หรือว่ามือใหม่เนี่ยนะครับเปิดบัญชีครั้งแรกยืนยันตัวตนกับ IUX นะครับรับ Welcome Bonus นะครับ30เหรียญ US ดอลลาร์ไปเริ่มต้นเทรดทันทีนะครับสวัสดีครับ